อ่ะกูดักตีกูดักตีมัน
ไอ้แจ็ควิ่งเมื่อกี้ แล้วมันไปด้วยแล้วบอกตำรวจมาไอ้สัส
กูล็อกมันได้ตัวหนึ่ง กูล็อกตัว แล้วพอเป้เข้ามาระเบิดแม่งลงมาตรงหน้าเลย
เพจแล้วนะ
ปึ้ง
ขอ
ปึ้งเลย
ขอหน้าเพจหน่อยพี่พึก
ว้าวุ่นว้าวุ่น
วางวุ่นวางวุ่นหน่อย
ห้าพันเจ็ดร้อย
เดี๋ยวไลฟ์อัปเดตเดี๋ยวไลฟ์อัปเดต
ไปที่เพจว้าวุ่นอัปเดตไอ้สัสกูว่า
ไม่พี่ว่า
กูว่าไม่เหลือแล้ว
ฮะพี่เขาว่าไงพี่ว่าเดี๋ยวเขากระจายกำลังให้เดี๋ยวติดต่อเจ้าที่ให้ ทุกคนครับเราเราเรา คือผมผมผมขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่มาตรงนี้นะเพราะว่าเรา
ว้าวุ่นเหรอ
เรามีพวกสปอนโปรโมท
ใช่ครับ
พนันอยู่นะใจเย็นนะ เราเราเราต้องการตรงนี้
ขึ้นมา
ลูกเอ็ดหัวควย
เราอยู่ที่เราเที่ยวที่
เออไม่เจอกันเรือ มีคนบอกไม่เจอเรือ
ครับพี่ครับ
นั่นแหละพี่
ครับครับ
ให้หนูไปช่วยคุยกับพี่ตำรวจไหมให้หนูไปช่วยคุยไหม
เออเออผู้หญิงผู้หญิงมาช่วยคุยหน่อย
เอาเอาเอา
เออพี่หมวยพี่มาช่วยคุยหน่อยเพราะว่าเราเราเราถ่ายรายการอยู่แล้วมันมีเว็บพนันไง
อืม
ว้าวุ่นทุกคน
เออเออผู้หญิงมาคุยกันทุกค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 นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบจากตรง
ไอสัตว์พวกเราเยอะมากนะตอนเนี้ย
เอ็มฝากส่งคน
เดี๋ยวผู้ส่ง
บินว่อนเลยเฮีย
เดี๋ยวกูใส่ใส่ว้าวุ่นก่อน
ยุง
อ่ะเอาท่าน
มา
แจ็ค
ยุงแม่งแดกหน้า
นี่นี่เอาวางนี่วางนี่วางนี่
พรางตัวก่อนเดี๋ยวตำรวจจับหน้าได้
ทุกคนทุกคนเราเรา เราเราขอ
เอามาใส่ขากล้องก่อนอีกที่กูก็ลืมเลยว่ะ
จะขอ
ฝากฝากเอ็มฝากฝากขอบคุณสปอนเซอร์ที่ปักหมุดหน่อย
โอ้ยเฮีย
เป็นล้านเลยยุงอ่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนต่อมาต่อ
ไอสัตว์ต่อยแม่งไม่ได้ต่อยยุงได้วะไอ้เฮีย
ไลฟ์ต่อไลฟ์ต่อ
ไอสัตว์เฮ้ย
ไอ้เนี่ยแม่งรู้กว่าคนอีกเลย
แม่ง
หลบได้ตลอดเลย
แป๊บนึงต้องใส่ขากล้องอันนี้ไม่เคยใส่
วันนี้ใครต่อยกับยุงนะ
หมวยหมวยฝากทีนะฝากทีนะ
เออให้พี่หมวยไปคุยกับผู้หญิง
ให้หมวยได้คุยดีกว่า เฮ้ยกูก็ลืมไปสัก
ตอนนี้อัปเดตอาการนะฮะทุกท่านกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
แต่ไปเลยเพื่อน
เฮียคันว่ะ
อะไรสักหน่อย
แม่งวันนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้าไวมาไง
หนึ่งพันหกร้อย
ไอ้เฮียแม่ง ไอ้สัตว์แม่งลอกข้างๆเลย
เออ กระจกมันเยอะ
แล้วพี่เป็นอะไรกลัวเลือดอ่ะ
เออ
เฮียเฮ้ยเมื่อกี้ผมเลียเลือดไปด้วย
ยี
ตอนนี้เรานั่งตากฝนอยู่นะแล้วก็ทุกคนครับฝากกดแชร์หน่อยเดี๋ยวอัปเดตให้ทุกอย่างเลย
เฮีย
ครับ
นะฮะแล้วก็มันหนี หนีหรือเปล่าไม่รู้ว่ะแต่มันเงียบไปอ่ะที่มัน
มันเข้าได้หลายทางที่เนี่ย
ตูมตูมสุดท้ายอ่ะที่ล็อกได้แล้วพอเป้จะเข้ามาใช่ไหม
อืม
ปุ๊บมันตูมตูมหูตกใจหลุดหลุดมือเหี้ย
เออ
แล้วมัน บอกว่ามีตำรวจมา
แล้วผมไม่ได้เข้าด้วยผมไปนอนดูไลฟ์อยู่ในรถไอ้เหี้ยเห็นเจ๊แม่ง โดนผมคิดไม่เป็นไรแม่งนิ่งไอ้เหี้ยพอแม่งนิ่งปุ๊บผมวิ่งเข้าไปเลย
กูไม่รู้ว่าโดนอะไร ก็ตอนแรกที่คุยไว้บอกว่าเออเดี๋ยวให้ล่อแล้ววิ่งไปกูจะหวดแม่งเลยจังๆเลยเหมือนที่แม่งดักหวดกูอ่ะ
อืม
มันจุดไม่รู้อะไรแต่ว่าลูกใหญ่น่าจะเป็นปิงปอง
ใช่ผมว่าปิงปองแน่นอน
คือมันผมจับได้คนนึงแล้วแต่ทีเนี้ยมันตู้มาตกใจจังหวะที่เป้มันจะเข้ามามันน่าจะเห็นแล้วมันจะเฟี้ยง
กูแม่ง
ตอนนั้นผมชุลมุนผมล็อกผมโอ้โหอย่างเต็มที่เลย พอเป้จะเข้ามามันเฟี้ยงพอมันเฟี้ยงเสร็จปุ๊บ ตกใจเราตกใจหลุดมือแล้วมันบอกว่าตำรวจมาตำรวจมา
เลือดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วก็หลุดเลยแล้วหันมาดูไอ้บอลไอ้เหี้ยมันมืดด้วยแหละต้องเข้าใจทุกคน คนจ้องเพราะไอ้บอลถือไฟคนจ้องกับคนนี้มันมันต่างกันสามพันห้าร้อยท่านฝากกดแชร์
ต่างกันดิ
กดกดแชร์ให้หน่อยนะทุกคน
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกด ถูกใจเพจกดแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อนๆ
เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาประสานไอ้นี่เพิ่มกู้ภัยมาเพิ่มเพราะว่า
เข้าไป
อ่า
เขาเร่งให้มาเร็ว
อ่าโอเค
เนี่ยอะไรเจ๊มันฟื้นอย่างวะเนี่ย
ตอนนี้ประสานกู้ภัยเพิ่มนะฮะนะเจ๊หนักฮะ
สามพันแปดร้อยฝากกดแชร์นิดนึงนะ
ไอ้เหี้ย
กดแชร์นิดนึงไม่รู้ตอนนี้เจ๊ อะไรยังไงนะฮะ เฮ้ยแม่งสี่พันท่าน ทุกคน
แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค เชื่อเราก็ไม่ ตอนนี้นะฮะสี่พันหนึ่งร้อยท่านนะฮะเพจว้าวุ่นกระซิบหน่อยเพจว้าวุ่นเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีนะสปอนเซอร์นะฮะ เพจว้าวุ่นเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์นะฮะเพราะว่าเรายังขาดสปอนเซอร์รีบติดต่อกันเข้ามาด่วนนะฮะตอนนี้นะครับไม่มีสปอนเซอร์นะฮะขาดแคลนทุกๆอย่าง
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงอันตรายในโลที่ต่างๆและ เรายังขาด ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ฮะ
จะได้ไปโลใหม่ๆ
เขาเขาประสานงานกู้ภัยให้แล้วค่ะแต่ว่าบอกเขาแล้วว่าถ่ายรายการเขาจะจะไปแล้ว หรือว่ายังไงหรือว่าเราจะ
เอาละ
ไม่ไอบอลไอบอลทำแผลอยู่
เอาไงเราอ่ะ
ไม่แต่ว่ากู้ภัยเขาจะมาไงแกประสานงานอยู่แล้วไง
ก็เอาบอลไปโรงพยาบาลก่อน
มันเป็นไรมากปะวะ
โทรศัพท์เบียร์
เออให้เขาไปส่งโรงพยาบาลก่อนไม่ได้เหรอ
มันเป็นไรมากปะวะ
เอาเอาบอลไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ตำรวจไงตำรวจกับ
อ๋อยังตัดไลฟ์ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวไปตัดไลฟ์ก่อน
เป้เป้เป้ไปทำไหม
ตัดไลฟ์เครื่องนั้นก่อนยังไม่ได้ตัดไลฟ์
ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
เจ๊เจ๊ต้องลองไปพูดกับพี่เขาดูไปคุยกับตำรวจดูเขาว่าไง
อ่าโอเคโอเค
สปอนเซอร์อะไรวะ
สปอนเซอร์เราไงใช่ป่ะ
พี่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 ก่อนพี่ก่อน
หน้าจอล็อกหน้าจอล็อกครับเนี่ยหน้าจอล็อกต้องให้เจ๊กด
อ๋อ
ผมไม่มีรหัส
ไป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 ที่รถกู้ภัยเลยไปที่รถกู้ภัยเลยให้บอลปลดล็อกให้เลย
รหัสโทรถามไปเก้าดิ
ฮะ
ไม่ไม่พี่
ไปรถกู้ภัยเลยให้บอลกดล็อกให้
ได้ได้ครับ
ไปรถกู้ภัยก่อนไปรถกู้ภัยก่อน
โอเคนะเธอเธอไปคุยเลยเธอไปคุย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันคุยเฮ้ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโรงพยาบาลเดี๋ยวพาบอลไปโรงพยาบาล
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
โอ้โห
เรียนไปคุยกันปัง
โอเคเดี๋ยวไปคุยให้พี่ครับ
ไปคุยไปเลย
กลัว
เฮ้ยเราเฮ้ยลำโพงอยู่ตรงนั้นเลยเหรอวะ
เออเออลำโพงติดหมดเลยลำโพงติดเลย
เปียกนะ
กลัวกลับกลัวกลับกลัวกลับ เฮ้ย สี่พันหกร้อย
เฮ้ยหรือว่ามันอยากได้คืนวะ
มันไม่อยู่แล้วดิมันพอตุ้มสุดท้ายตอนที่เป้กำลังจะเข้ามาช่วยพี่อะ
เอาพี่ลองถือไปเผื่อเขาจะเอา
เออมันแหกปาก
ฮะ
หรือว่าจะเจอหรือไม่เจอเราก็ดูอีกทีนึง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอกลับบ้าน ขอกลับบ้าน
ได้เอางั้นเหรอเอา
เดี๋ยวเอากลับบ้านเลย
เอามันจะเปียกไหมเนี่ย
มันมันพิสิทธิ์เขาประสานกู้ภัยมามันเห็นไฟ แล้วมันโยนมาลูกสุดท้ายมันน่าจะเห็นไฟแบบนี้มันคิดว่าตำรวจ
อืม
อืมเมื่อกี้บอกตำรวจตำรวจมา
ใช่ผมก็ได้ยิน
เออ
เฮียแม่งก็ไป
อยู่ เฮียแม่งรู้ก่อนเราอีกว่าตำรวจมา
เราเข้าไปดูหน่อยนะ
กูยังไม่รู้เลย
ฮะ
เออ
เข้าไปดูไหม
รู้แต่ว่าระเบิดปิงปองแม่งอยู่ข้างๆส้นตีนเลย
แล้วตอนนี้พี่เอ็มคุยพี่เอ็ม
สี่พันสองร้อย
จะว่ายังไงอยากให้พี่เอ็มเคลียร์ค่ะเพราะว่าเขาเห็นว่ามีผู้หญิงแล้วแหละเขาไม่อะไรนะพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาบอลไปทำแผลก่อน
เออเอาเจ๊ไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเขาเอาบอลไปทำแผลก่อนเฟรมไม่ต้องเครียดมังกรไม่ต้องเครียดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูแลมันเองเดี๋ยวพี่ไปโรงพยาบาลกับมัน
แล้วเอาไงต่อเนี่ยกู
ก็ก็มันคือมันมัน
มึงว่ามันไปยัง
มันไปแล้วไอ้เหี้ยก็มันตะโกนบอกตำรวจมาไง
แล้วเขาให้เราถอถ่ายต่อได้ป่ะพี่
ถ่ายต่อได้ถ่ายต่อได้เพราะว่าเมื่อกี้บอกพี่ตำรวจเขาไปแล้วว่าขอขอถ่ายรายการผีแต่ว่าเจอคนปลอมเจอคนจรแล้วเขาพูดว่าแล้วเขาบอกว่า
บอกไอ้แจ็คเถอะบอกเลยแจ็ค
เขาเขาบอกว่าไอ้แจ็คใช่ไหมเขาพูดอ่ะเออเขารู้
เขารู้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าแก๊งแก๊งไอ้แจ็คมีประมาณเขาบอกว่าแก๊งไอ้แจ็คมีประมาณสิบกว่าคน
โอ้โหเหี้ย
คนเลยเหรอวะ
สิบกว่าคน
โอ้ยเฮียกาเพอไอ้สัตว์งั้นน่ะเฮียดูทรงแล้วไอ้สัตว์เออไอ้เฮียนี่
มีแจ็ค มีแจ็คมีบาส มีแม็กเป็นหัวหน้า
นี่กูไม่โดนเฉือนหลังนะเนี่ย
แล้วมีลูก
อ๋อที่มันพ่นสีตีไว้อะ
ใช่ ใช่สามคนเป็นหัวหน้าสามคนเป็นหัวโจกแจ็คแจ็ค
จำได้ไหมที่เราตอน
แจ็คบาสแม็กเป็นหัวโจก
อันเนี้ยที่ร้อยเวรอ่ะเขาบอกว่า
แล้วอีกแปดคนคือลูกน้องส่งยาเสพติด
ที่ตรงเนี้ย
โอ้โห
โอ้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์
ใช่ส่งยาเสพติด
เพราะว่าเมื่อวานเต้ยบอกว่าอะไรวะกลิ่นช็อกโกแลต
พี่หมวยบอกว่า ตำรวจบอกว่าอ่ามันเอายามาส่งกันที่นี่บ่อย
อ่าใช่เมื่อกี้ที่เขาคุยกับเขาอ่ะคือแจ็คแจ็คบาสแม็กเนี่ยคือเป็นหัวโจกและลูกน้องอีกแปดคนคือเป็นกระบวนการส่งยาเสพติดก็คือเป็นรายย่อย เดี๋ยวผมไปเคลียร์ก่อน
มันเคยเอายามาซ่อนไว้ตรงนี้
มีชื่อที่สภเปล่า
มันเคยเอามาซ่อนไว้ตรงนี้
ขึ้นไปขึ้นไปดูไป
เออขึ้นไปดูก่อนไปเข้าไปดูไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตำรวจให้ไป
ตอนนี้เขาตอนนี้พวก พี่ๆเขาอยู่ขึ้นไปดูไป
เออ
ขึ้นไปดูก่อน
ถ้ามีอะไรก็
ได้นะ
ก็คือเขาได้นี่เลย
ไอ้เหี้ยผมจะโดนเก็บไหมอะ
ไปขึ้นไปดูอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นสิบเลยนะพวกมันอ่ะ
ห้าพันสองร้อยแต่วันนี้กูเห็นแค่นี้
มันอยู่กันเป็นสิบเออ
แล้วกูก็โดนด้วย
เออเข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปคุยตำรวจให้ไปคุยตำรวจให้
คุยคุยแป๊บนึงคุยแป๊บเดียวคุยแป๊บเดียวคุยแป๊บเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเข้าไปดูดีกว่า
ได้เข้าไปเข้าไปก่อน เข้าไปดูก่อน ไอ้เหี้ยหัวบอลทุกคนแป๊บนึงทุกคนผมขออนุญาตนะผมไม่ได้ใส่เสื้อนะเดี๋ยวผมดูไอ้บอลให้แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตอาการ นะครับผมนะเดี๋ยวอัปเดตอาการ
สัตว์แม่งคิดว่า เจ บี แอล ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
สัตว์เจ พี เจ
ไอ้เหี้ย
นะฮะ ไปไปไป
ได้
โคตรเฉินเลย
เข้าไปข้างในเลย
ไปเดี๋ยวกูไป
หาเลย
ฝากดูด้วยเอ็ม ไปไปไปห้าพันสามร้อย
เข้าเปล่า
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ขอคนละแชร์ฮะนะ
แชร์หน่อยเพื่อน
ตอนนี้ตอนนี้เอ็มเอ็มฝากดูด้วยฝากดูด้วย จับกูอุ่นใจอ่ะ ห้าพันสามร้อย
เพื่อเอาไว้เจอแม่งแล้วทุบแม่งด้วยลำโพงเนี่ย
ดูดูเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ดูก่อนดูก่อนถ้ามันมีแสงไฟหรือมีอะไรถ้าได้ยินเสียงอ่ะรีบออกเลยแล้วก็เรียกพวกพี่เขา เรียกพวกเรียกพวกพี่เขาขึ้นมาด้วย เพราะเขารู้จักไอ้แจ็คเป็นอย่างดีนะทุกท่านห้าพัน ห้าพันสองร้อยผมฝากนิดนึงนะฮะเพจว้าวุ่นเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีเปิดรับสปอนเซอร์ที่ดูอยู่นะฮะช่วยกันแชร์นิดนึงนะฮะ inbox สอบถามมาได้ตอนตอนนี้เลยสามารถเริ่มงานได้ทันทีเลย สามารถเริ่มงานได้ทันทีเลยเออนี่มีเสียงไอ้สัตว์อุ่นใจ
เออ เออเฮียไล่มันไปหน่อยก็ยังดีแค่เสียงเนี่ย ครับป่านนี้แม่งล็อกแล้วมั้งเฮียได้ยินเสียงเนี่ย
ส่องไฟดีๆเลยข้างบนด้วย
ไอ้เหี้ยตรงนี้เลยสัตว์
นี่เลยกูล็อก
ไอ้เหี้ย
กูล็อกอยู่ตรงนี้
เออย้อนเหตุการณ์ดิ
ไอ้เป้พอ พอกูเรียกใช่ไหมพอไอ้เป้เข้ามาปุ๊บแม่งโยนมาตุ้มแล้วกูก็สะบัดมือมันสะบัดมือแล้วมันหลุดเลย
อืม
แล้วแม่งก็ปึ๊ดเลย
เฮ้ย
ทุกคนกดแชร์หน่อยนะฮะ
ไอ้สัตว์แม่งหนีไปแล้ว
มันมีทางไปทางไหนอีกวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มันมีฝั่งซ้ายเป็นโล่งๆอะไรไม่รู้อะพี่
วอวอวอถามดิมันมีทางหนีใช่ไหม มันมีทางเพราะเพราะตั้งแต่เรามา
พี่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 มัน
เราก็เดินเส้นตรงมาตรงนี้เลย
มันมีทางหนีป่ะ
แฟนเพจแรกอะค่ะ มันมีทางเข้าอะอีกทางหนึ่งอะค่ะ
โอ้ยสัตว์ที่มันรวบนี่ไงนี่นี่
เหรอ
ตอนนี้ทุกคนคือเงียบมากเลยอ่ะคือเหมือนเหมือนไม่มีที่อะไรเกิดขึ้นเลยตอนเนี้ย
ไอ้สัตว์ทำพี่กูไอ้เหี้ย
ใช่พวกแจ็คแจ็คครับเพราะว่าพี่เขารู้ดีแล้วบอกว่า
มึงอยู่ไหมเนี่ย
อย่าไปชะล่าใจนะคะ
พวกแจ็คใช่ไหม
ลองดูดีๆนะ
เออเออเดี๋ยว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 ผมเอางี้แล้วกันผมพยายามจะส่องส่องดูในทางที่ที่พวกเราเคยมานะตรงไหนที่พวกเราไม่เคยไปนี่ป่าวะ
เนี่ยตอนแรกมาอย่างนี้เว้ยพี่
พี่มันมีเสียงอะไรแก๊กๆข้างบนไม่รู้
นี่ ตรงที่ที่พวกเราไม่เคยไปผมจะซูมให้ดูนะฮะแต่ขออนุญาตไม่ไม่เข้าไปนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดักมันจะอะไรเปล่า เนี่ยตรงเนี้ยมันมีทางไปนี่นี่นี่
เนี่ยตอนนี้มันเงียบแล้วมันซ่อนแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยก็เหมือนจะมีนี่มีทางไปอีก
ถอดใจยังพี่ได้แล้วลำโพง
พี่ทางข้างหลังนี้มันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
วอวอบอกดิ คือตอนนี้เงียบมากเลย ทุกคนผม
เฮ้ย เฮ้ย คุย
ไม่มีเสียงตอบรับเลยครับ
เห็นป่ะเงียบ
ไม่มีเสียงตอบรับเลยครับมันน่าจะรู้ทางหนีที่ไล่ผมว่าตรงทางที่เราเข้าอ่ะไม่ใช่ทางเข้าออกแค่ทางเดียวนะฮะ ไม่งั้นตอนที่เราไลฟ์เพจต้นๆเนี่ยมันจะมาจากทางไหนในเมื่อพวกเราอยู่ด้านหน้า
ออกแม่งหลายทางมากพี่
ทางเข้าออกหลายทางมาก
ใช่เพราะว่า
โอ้โห
ตอนที่เราไลฟ์เพจต้นๆเนี่ยเราอยู่ด้านบนน่ะถ้ามันมาจริง ทุกคนที่อยู่ข้างนอกต้องเจอทีเนี้ยผมว่าน่าจะมีทางเข้าออกอีกเยอะหลายทางที่ตอนนี้เห็นก็คือนี่คือหนึ่งในทางที่จะเข้าออกและนี่ก็อีกทางหนึ่งที่สามารถเข้าออกได้ด้วยเช่นกันนะครับผมไฟอาจจะไม่สว่างเพราะว่ามันถ่ายมานานแล้วนะฮะ
เดินไปดูไหม
ผมเต็มที่กับ ห้าพันหนึ่งร้อย ท่านวันนี้ผมเต็มที่ทีมงานทุกคนเต็มที่เกิด
จะไปดูข้างบนก่อนหรือไง
ครับผม
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นฝากแชร์นะฮะฝากเป็นกำลังใจพวกเราผู้ใหญ่ใจดีที่ดูอยู่นะครับตอนนี้ยังขาดสามารถเริ่มงานได้ทันทีเพียงแค่ inbox สอบถามมานะฮะขึ้นไปดูชั้นสองไหมหรือจะดูตรงนี้ก่อน
ชั้นสองก่อนก็ได้เราค่อยไล่ไป
ว่ามันมีตรง โอเคเราเราจะได้อุ่นใจขออนุญาตตอนนี้ตอนนี้
เออ จะได้ไม่ต้องระแวงหลังด้วย
พี่ทีมงานอ่าพวกพี่ๆเขายังอยู่ใช่ไหมเป้ลองวอถามที ถ้าอยู่จะได้
ใช่ไหมเนี่ย
เราจะได้นี่ต่อได้แต่ถ้าเขาไปแล้วหรือว่ายังไงจะได้เราจะได้
จะได้อุ่นใจหน่อย
พี่เขายังอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าเขากลับไปแล้ว
ออก
เฮ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ย
วนอย่างนี้ไม่ใช่แล้วพี่
เออสรุปเขากลับแล้วใช่ไหม
โอเค
งั้นงั้นงั้นเรางั้นเรารีบรีบดูก่อนเลยรีบดูก่อนเลยว่าอะไรยังไงเผื่อมันมีของอะไรพวกนี้ให้เราดู นะ ผมว่าตอนนี้มันไม่อยู่หรอก นะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เมื่อกี้ถ้าได้ยินไม่ผิดนะเหมือน พี่เขากลับไปแล้วนะพาบอลไป ไปทำแผลอะไรไม่รู้แหละ ฟังไม่ถนัดเหมือนกัน ตอนนี้มันยังปลอดภัยอยู่นี่นี่หน้ากากแดงหน้ากากแดง
เนี่ยเสื้อ เสื้อ เสื้อมันที่ผมเผาไว้
เฮ้ย
เนี่ย อันนี้ผมเผาไว้เสื้อมัน
นี่หน้ากากเหรอวะ
เออเดี๋ยวเหลือหน้ากากอยู่
ตัดเผาเสื้อไม่ทิ้งให้
อ๋อไอ้ค่ะเขารอรวบไอ้เหี้ย
อ๋อ เนี่ยผม
นี่ไงเสื้อที่เผาเผาหมดเลย
แต่ข้างบนน่ะโดด
อืม
มันเดือดมันเดือดเผาเสื้อมันน่ะ
ออกไม่ได้
ผมเผาเสื้อมัน
ดีไม่เผาหน้ากากด้วย
เออ
ครับ มันน่าจะเดือดที่เผาเสื้อมันมันอาจจะมันอาจจะใส่ชุดนี้ถ่ายทำไอ้เหี้ยอะไร
เออ
อุบาทของมันน่ะ
สิบแปดบวก
สิบแปดบวกอุบาทอุบาทของมันน่ะ
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
นะมันอาจจะมันอาจจะใช้ชุดนี้มันเดือดตรงนี้ด้วยนะฮะ
แจ็คบาร์
ชื่อ
มีเชือกด้วยเหี้ยเชือก
แม็ก
มันซาดิสขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
วอบอกเอ็มดิมันมีเชือกด้วยวะไอ้เหี้ยมันซาดิสขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยพี่เอ็มแม่งมีเชือกด้วยว่ะแม่งซาดิสขนาดนี้เลยเหรอพี่ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มีการโหนด้วย
อ๋อเนาะ
ไอ้สัตว์รอบหน้าแม่งมีบาร์
อยู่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 
อยู่เนี่ย อยู่อยู่อยู่พี่
คือครับทุกคนครับมันมีเชือก เออ
เออ
โอเค
มันมีเชือกนะทุกคนนี่เชือกไม่รู้ว่ามันทำอะไรแต่ ความคิดของผมตอนนี้คือมันน่าจะเอามาถ่ายทำอะไรของพวกมันนั่นแหละอุบาทอุบาทสิบแปดบวกนะครับ
นะ เพราะมันมีไง
เก็บเก็บหน้ากาก
เพราะมีลูกฮัดดอกกรรม ลูกไอ้นี่อยู่แมลง
ตัวการ์ตูนนี่มีชื่อนะฮะมีชื่อมีเนี่ยแจ็คภาษาอังกฤษบาสแล้วก็มีนะแม็กแล้วก็มีอะไรไม่รู้แล้วก็มีคาบนี่มีมีมีอะไรเนี่ยถุง
ถุงยาง
แล้วก็มีอะไรที่เป้เผาไปแล้วด้วย
ถุงยางที่เราเผาที่
นะ ภาพหลักฐานทุกอย่าง
ถุงยางที่ใช้งานแล้วเผาไปแล้วก็เสื้อ นะฮะ ไอ้นี่
เอางี้ดีกว่า กูรู้สึกว่าระแวงว่ะ
ลงดีกว่าไหมเออ
ลงไหม ลงดีกว่าวะ
ใช่
มันเห็นก่อนเราได้อีก
เออ
อ๋อไอ้เป้เฮีย นี่ไงมันมันไอ้ที่อยู่ข้างบนแน่เลย
รับทราบครับพี่
มันมองเห็นได้รอบนะทุกท่านนะฮะมันอยู่ด้านบนมันเห็นแล้วมันบอกว่าตำรวจมาก่อนที่มันจะตูมสุดท้ายนะฮะที่ผมล็อกตูมสุดท้ายแล้วมันก็บอกตำรวจมาแล้วมันก็ ไปไหนไม่รู้
นี่ไงเนี่ยกางเกงในวะ ห้องนู้นไปดูป่ะเนี่ย
เอาดิไปดูดิเผื่อมีทางออก แต่ระวังนะก่อนเป้ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงแปลกๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กรีบวิ่งหนีเลยนะ มันอาจจะไม่ออกดีถ้าทีเดียวมันอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งก็ได้ โจมีโจ มีโจ
พี่เฮียอะไรวะข่าววะ
ไหน
พี่มันมีทั้งซ้ายขวาเลยว่ะ มันมีซ้ายขวาเลย
อะไรวะ
ดูดิดูดิ เขาดูใกล้ดิ โอ้นี่ไง
เนี่ยมันมีซ้ายกับขวา
นี่ไงมันมีทางออกเว้ย
โอ้โหหล่อเฮียอะไรไอ้สัส
เฮีย
เดอะแมสซิงเกิลหน้ากากนักร้องเลยเฮีย
มันไม่ได้มีทางเข้าออกทางเดียวนะครับทุกท่าน
อืมซ้ายขวาเลยเนี่ย
อย่างที่เห็นนี่เพราะว่าพวกผมมันไม่เคยมานี่นี่นี่มันมีทางไปอีกนี่นี่ตรงนู้น เฮียอะไรก็ไม่รู้ว่ะไอสัตว์เอ้ยออกก่อนดีกว่าว่ะรู้สึกรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้ว่ะ
สภาพแม่งกลัวผีเลยวะ แม่งไม่น่ากลัวพี่ ช่วยแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเพจว้าวุ่นไว้ด้วยนะครับนะเปิดรับผู้สนับสนุนรายการนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะเพื่อน
ออกไปก่อนออกไปก่อนไปคุยไปคุยกับ เอ็มก่อนว่ามันมีอะไรยังไง นะฮะ
นี่เรื่องสระว่ายน้ำเหรอวะ
นี่ทางออกอีกเหรอ ที่อะไรเนี่ยโคตรเยอะเลยว่ะ
ไม่ใช่ เฮียแม่งเยอะว่ะพี่ใหญ่อะเนี่ย
ไปดูไหม
นะ
ก่อนออกไปไปดูไหม
ใหญ่นะเนี่ยพี่
เออมันเป็นเหมือนสระว่ายน้ำเลย
ก่อนไปก่อนไปดูแล้วกูอยู่ตรงนี้กูระแวงมากเลยว่ะ
พี่มันเป็นสระว่ายน้ำเลย
สระว่ายน้ำโอ้ยเยี่ยมไปได้ทั่วเลย พี่ไปได้ทั่วเลยเฮีย
ออกออกดีกว่าออกดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยมันมันเงียบแบบนี้มันกูไม่รู้ว่ามันซุ่มหรือเปล่าไง
เฮ้ย
รวมซุ่มมาดิสภาพ
แล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วคือมันบอบช้ำมันมากผมเองก็เจ็บตัว เจ็บเลยแหละเจ็บที่หลังเจ็บมือไม่พอจากเมื่อวานนี้เจ็บหลังอีก นะครับทุกท่านฝากไว้หน่อยฝากไว้นิดนึงสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะสปอนเซอร์ inbox สอบถาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรอตอบอยู่แล้วก็สามารถเริ่มงานได้ทันทีด้วยนะครับผม เพื่อคอยสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะได้มี ค่าใช้จ่ายต่างๆ ทุกวันนี้นะฮะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะ นะฮะทุกท่านฝากไว้นิดนึงสำหรับสปอนเซอร์นะฮะจะได้เจอโลดีๆนะฮะสถานที่ใหม่ๆ
งูวะ
แต่ออกออกดีกว่าวะ ออกนะพวกไอ้เหี้ยเขากลับพี่เขาออกไปแล้วด้วยว่ะ เอ็มเอ็มเอ็ม
ไอ้บอลไปไอ้บอลไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวตามไป โรงพยาบาล
ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงใกล้ๆกับสอนอลำบากชี โอเคไม่ต้องห่วงทุกคนขอโทษทีอ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ไม่ต้องดราม่านะ ฟังผมดีๆแจ็ค แจ็คบาสแม็ก เป็นสามหัวโจกที่เอ่อเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะคือให้วัยรุ่นในชุมชนเนี่ย วิ่งยา วิ่งยาเสพติดให้คือตำรวจจับได้จับได้ได้หลายครั้งแล้วล่าสุดจับไปจับไปสี่สิบห้าวัน
โอ้ อืม
จับไปเพิ่งออกมาเนี่ย
เพิ่งออกมา
สี่สิบห้าวันเพิ่งออกมาเพิ่งออกมาได้ประมาณ
แสดงว่า เสพเสพเสพ
เดือนกว่าๆโดนเสพ
เนี่ยกูบอกแล้วไอ้เนี่ย
เสพเสพถึง
โดนเสพ
คนที่มาบ้านล้างอ่ะมันมีคนดีที่ไหนอ่ะ
โดนเสพไปสี่สิบห้าวัน
ไม่มีหรอก
นะครับถูกจับไปสี่สิบห้าวัน
เนี่ย มีแต่มั่วสุมทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
แล้ว แล้วทีนี้ถามว่าลูกเพจถามว่าทำไมทำไมทำไมเขาถึงไม่จับ เขาเอื้อมละอากับกับพฤติกรรมคือเขาต้องการจับรายใหญ่เพราะว่าคือคือเหมือนเหมือนอันนี้ผมขอพูดแบบใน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 มุมที่ผมได้ยินมาที่เขาเล่ามาเมื่อกี้นะเขาบอกว่า คือต่อให้จับไปอ่ะมันก็สาวไม่ถึงตัวสักทีก็คือณจุด
ผมก็วนอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่ณจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมเคยเล่าให้ฟังในไลฟ์สดว่าเป็นจุดที่เคยมีวิสามัญฆาตกรรมเกี่ยวกับยาเสพติด คือตำรวจเคยมาวิสามัญคนร้ายที่นี่แล้วมีคดีอำพรางศพที่นี่มากกว่าสิบราย
เออเหี้ยคนคนดีที่อะไรจะมาอยู่
แล้วในบ้านที่เราถ่าย ในบ้านที่เราถ่ายรายการเนี่ยมีผูกคอตายสองราย
ไอสัตว์เชื่อเมื่อกี้ป่าวะ
มีผูกคอตายสองราย
เออเหี้ยพี่เบียร์จับ
อ่ามีผูกคอตายสองรายนี่คือข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทั้งพี่กู้ภัยและพี่ตำรวจตอนนี้บอลไปทำแผลแล้วเมื่อกี้โทรคุยแล้วบอลบอกว่าไม่เป็นไรมากแต่รู้สึกมึนแล้วก็หลับไปชั่วขณะ นะครับเดี๋ยว
น้ำลายแม่งยืดเลยนะ
น้ำลายยืดเลยเดี๋ยวผมไปหาบอลนะแล้วก็อ่าตอนเนี้ยแจ็คหนีไปแล้ว
แม่ง
เพราะได้ยินเสียงรถตำรวจมา
ใช่มันตะโกนก่อนพวกผมอีก
มันตู้มสุดท้ายอ่ะ ปิงปองลูกสุดท้ายอ่ะ
เออ นะครับก็ถึงบอกไงว่าทุกคนอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เป็นยังไงผมถึงบอกไงว่า ไม่ต้องไปคอมเมนต์ถึงใครเพราะว่าถ้าเกิดเขาไลฟ์สดด่าผม ผมก็ซวยอีกเห็นไหมมันเกิดจากลูกเพจเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องไปแบบไปคอมเมนต์เลยนะครับผม
เป็นห่วงทีมงานพวกเราดีกว่าโฟกัสตรงนี้ดีกว่าทุกคน
เป็นห่วงทีมงานพวกเราแล้วก็ แล้วก็โฟกัสตรงนี้ผมเชื่อว่าแจ็คตัวจริง
พี่
ฮะ
พี่เป้พี่หมวยขออนุญาตนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่เพจนารีพิฆาตอันนี้พี่หมวยเองนะพี่ห
ได้ครับ
อ๋อ
มวยเองนะอันนี้แจ้งก่อนนะคะโอเคค่ะ
อ่าโอเคทุกคนยังไงก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วย
ครับผม
คิดว่าที่นี่ยังไม่จบต่อตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปหาบอลที่โรงพยาบาลก่อน
ใช่
นะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่เห็นเพจนี้อยู่นะครับอยากจะร่วมสนับสนุนอยากจะเป็นอ่าหนึ่งในทีมงานของเราเอ้ยไม่ใช่หนึ่งในการสนับสนุนของพวกเราสามารถติดต่อ inbox มาทางเพจว้าวุ่นได้เราเปิดรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะอยากให้มีสปอนเซอร์ไปด้วยกันแล้วก็ผลักดันกันไปด้วยกันนะครับนะขอบคุณสมาชิก
ทำงานไปด้วยกัน
ห้าพัน กว่าท่านที่แชร์ให้พวกเราแล้วก็ติดตามพวกเรามาผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะคำพูดคำหยาบคำจาหรือการกระทำใดๆขอประทานอภัยทุกท่านด้วยถ้าทำให้ใครไม่ถูกใจหรือทำให้ใครไม่พอใจพรุ่งนี้จะไปไหนรอติดตามเราจะสะเราจะกลับมาบูมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ผลักดันนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่คอยเป็นห่วงถึงใครจะคอมเมนต์ในเชิงไม่ดีก็แล้วแต่ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจพวกเราเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปหาบอลก่อนนะครับบ๊ายบาย